ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชทางอธิบดีกรมการขนส่งทางบกก็ได้มีการลงพื้นที่ในการตรวจเยี่ยมการให้บริการสถานีขนส่งด้วยเช่นเดียวกันค่ะ อธิบดีกรมการขนส่งทางบกค่ะได้ออกตรวจเยี่ยมการให้บริการของสถานีขนส่งผู้โดยสารกำกับดูแลประชาชนให้ปลอดภัยในช่วงเทศกาลสงกรานต์ค่ะ ที่สถานีขนส่งผู้โดยสารจังหวัดนครศรีธรรมราช นายจิรุตวิสารจิตอธิบดีกรมการขนส่งทางบกพร้อมคณะผู้บริหารจากกรมการขนส่งทางบกเดินทางลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมการดำเนินงานของสถานีขนส่งผู้โดยสารจังหวัดนครศรีธรรมราชเพื่อให้กำลังใจแก่เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานพร้อมพบปะพูดคุยกับพนักงานขับรถโดยสารและประชาชนที่มาใช้บริการเดินทางในช่วงเทศกาลโดยมีนายวิทยาเขียวรอดรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชนางพศมนเจตครองสุขขนส่งจังหวัดนครศรีธรรมราชและเจ้าหน้าที่ให้การต้อนรับและรายงานการปฏิบัติงานค่ะ
ในการตรวจเยี่ยมครั้งนี้นะคะอธิบดีกรมการขนส่งทางบกได้มีการเน้นย้ำถึงความสำคัญของความปลอดภัยในการเดินทางของประชาชนและแสดงความห่วงใยต่อผู้ใช้บริการด้านการเดินทางโดยได้ให้แนวทางในการปฏิบัติงานที่เน้นความปลอดภัยความเป็นมิตรและการให้บริการด้วยใจพร้อมทั้งกล่าวชื่นชมการทำงานของเจ้าหน้าที่สถานีขนส่งที่ได้ร่วมกันในการดูแลความเรียบร้อยและอำนวยความสะดวกแก่ประชาชนด้วยความทุ่มเทโอกาสนี้อธิบดีกรมการขนส่งทางบกยังได้มอบของที่ระลึกและสิ่งของจำเป็นให้แก่พนักงานขับรถโดยสารเพื่อเป็นกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่และมอบของขวัญให้กับประชาชนที่มาใช้บริการที่สถานีขนส่งผู้โดยสารจังหวัดนครศรีธรรมราชอีกด้วยค่ะ